สวัสดีครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอคนเข้ามาดูแป๊บหนึ่งนะครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ วันนี้มีของถูกๆ โปรโมชั่นส่งท้ายปีมาให้กับรถ Eco Car ครับ Eco Car ยอดนิยมของเรานะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mitsubishi Mirage นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเช้งแล้วนะครับ ตัวนี้ทีเด็ดของเขาคือเลขไมล์บอกไปเลยว่าเลขไมล์เพียง สองหมื่น กว่าโล ไมล์ สองหมื่น นะครับ กับ Mitsu Mirage ที่เราอยู่กันวันนี้ รถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถ สาม ปีเองนะครับ รถใหม่ๆเลย ไมล์ สองหมื่น ใครหาอยู่ รับรองว่าราคาสุดคุ้ม เดี๋ยวเรามาบอกราคาท้ายไลฟ์สดกัน ว่าราคาจะพิเศษแค่ไหนนะครับ แต่พิเศษแน่นอน อ่ะตากล้องเรามาดูรอบคันกัน เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ไฟหน้ากระจังหน้าเขาเป็นตัวเช็คแล้วนะครับ ตัวนี้ออกแนวสปอร์ต มีโครเมียมด้านล่าง มีไฟเลี้ยวด้านล่างด้วย
มี Daylight
เป็น daylight ด้วยนะครับ ตัวนี้ daylight เขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ daylight แล้ว Daytime Running Light คันนี้พิเศษก็คือเป็นแม็กมาแล้ว เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับ อันนี้บอกก่อนเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัวรองท็อป เป็นตัวรองท็อป เป็นแม็กสีทอง ทองด้านๆนะ สวยเลย เข้ากับรถเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีเทา เทานกพิราบ หรือเทานกพิราบนะครับ ถ้าศัพท์ผมใช้นะ เทาเข้มๆ มา ไอ้นี้เราติดให้ใหม่นะครับ ฟิล์ม ฟิล์มเราติดให้ใหม่แล้ว อันนี้ก็ติดมาแล้วนะครับ ตัวกันสาดรอบคัน สีสันเต็มนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ซื้อรถกับเราไว้ใจได้ คนที่รถซื้อรถมือสองก็จะเป็นกังวลอยู่แล้วว่ารถเคยใช้งานมา อาจจะเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำตัดต่อชนหนักน้ำท่วม กรณีพวกนี้เรารับคืนรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มราคาแล้วครับ นี่ก็สบายใจได้ซื้อกับเต็นท์ใหญ่นะครับ อ่ะ ไหนๆมาด้านหลังละก็เป็นโซนด้านหลังของเขานะครับ ผมก็จะเปิดดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ อ่ะ ถ้าดูแบบนี้ดูเล็ก ยังเล็กไปใช่ป่ะครับ มันปรับได้ มันปรับเบาะด้านด้านหลังได้นะครับ มันดึงตรงนี้สลักแล้วก็ทิ้งไปเลย อ่า กรณีจะใส่ของเยอะๆ ไปแมคโครแมคโครซื้อของเยอะนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ รถสมัยใหม่มันปรับให้ใส่ของได้เยอะพับเบาะได้ แล้วก็ สะดวกในการจอด ขึ้นหงขึ้นห้างจอดได้ซอกซอยไปได้สบายนะครับ อ่ะผมปิดมาก่อน อ่ะเปิดด้านหลังแล้วมาดูวิธีการดูรถสอนวิธีการดูรถหน่อยครับ ก็ดูเม็ดองเม็ดอาร์คอ่ะตากล้องมาใกล้ๆเลย องเม็ดอาร์คต้องเดิมจากโรงงานดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตด้านหลังต้องไม่ไม่มีรอยไขนะครับ ถ้าคือมีรอยไขก็อาจจะเกิดการซ่อมแซมหรือว่าชนมาแต่นี้เดิมนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ต้องดูทั้งสองฝั่งนะ ดูรถไม่เป็นมาหาเรา เราจะสอนวิธีการดูก็ได้ หรือว่าไม่มั่นใจก็พาช่างที่รู้ใจมาดูได้ หรือว่าจะไปกับเราไปที่ศูนย์เลย ไปดูด้วยกันได้เลยนะครับ เอาเราเอาลูกค้าสบายใจว่าครับ เราไม่ hard sell อยู่แล้ว เราจะพยายามให้รถขายตัวมันเองนะครับ เน้นรถสวยไว้ก่อน อ่ะ มาดู เบาะแถวหลัง เบาะตอนที่สองนะครับ ภาพใหม่กิ๊กเลยนะครับ รถสองหมื่นกิโลนะครับ ย้ำ กับ Mitsubishi Mirage นะครับ ตัวเช้งแล้วนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวมาบอกราคากันท้ายไลฟ์สด รอแป๊บหนึ่งนะครับ มา เดี๋ยวตากล้องเข้าไปดูด้านใน ผมจะเปิดดูด้านในคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ยังเป็นกุญแจสตาร์ทอยู่นะครับ ภายในเขานะครับ กับ Mitsubishi Mirage ก็จะได้หน้าจอเดิมจากโรงงานมาเลย เครื่องเล่นอะไรก็มาเต็มแล้วนะครับ มาปุ่ม home เลือกบลูทูธได้ iPod ยู เอส บี เล่นวิทยุได้ปกตินะครับ มันก็มาครบนะครับ มีตัว multifunction ด้านซ้ายมือ ก็เป็นตัว Command Display ด้านตรงกลางนะครับ มีระบบสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะครับ ตัวนี้มีสั่งงานด้วยเสียงนะ ไม่ธรรมดานะ แล้วผมเกียร์ก็เล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วย ดึงมาเล่นเกียร์ low เล่นเกียร์นี้ได้นะครับนะครับ เวลาเราเล่นเราก็มาใส่ตรงนี้เลย เราขึ้นลงขึ้นลงได้เลย มานะครับ ก็เพดานใสสะอาด ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า อ่า เรามาถึงจุดสำคัญละ สำคัญก็คือเลขไมล์ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสามกิโลนะครับ ก็ตีไปสามหมื่นนะครับ ประมาณสามหมื่น กำลังจะสามหมื่นถือว่าไม่น้อยนะครับ รถสามปีก็ตกวิ่งไปปีละหมื่นโลนะครับ ไม่น้อยเต็นท์เรารับประกันไม่มีกอไม้นะครับ สามารถเอาเลขตัวถังไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับ ไมล์เยอะเราก็มีนะเต็นท์เราไมล์สามแสนก็มีนะครับ เราไม่กอนะครับ มายังไงขายอย่างนั้นนะครับ เอาครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดเครื่องให้ดูนิดนึง ดูความเดิมของมันนะครับ อืม ครับผม เช่นเคยครับ ก็ต้องดูหัวน็อตเลยทางกล้องซูมกันไปเลย น็อตนะครับ ก็เนี่ยน็อตตรงนี้เลขทรงเลขสี่อยู่ครบนะครับ มีเม็ดองเม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับ ทำขึ้นมาเองไม่ได้เนียนแบบนี้นะครับ อยู่ครบนะครับ เครื่องใสเลย วิ่งมาสองหมื่นโลเอง หรือว่ารถยังไม่ช้ำนะครับ ผ่านการใช้งานมานิดเดียว ซื้อไปเหมือนเลยซื้อรถ test drive ครับ ใครได้ไปคุ้มมาก อ่ะ เรามาคุยเรื่องราคากันนะครับ ราคาคันนี้ผมตั้งอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ ถูกมาก ไม่ถึง สามแสน นะ แล้วก็ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ กับตัว จี แอล เอ็กซ์ Mirage นะครับ แล้วก็ใครที่ดูผ่านไลฟ์สดมา ผมให้เป็น Gift Voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รับไปเลยนะครับ รถของเรา จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีเข้าศูนย์ให้นะครับ ซื้อกับเราก่อนส่งรถ ส่งมอบรถวันที่ลูกค้ารับรถ เราจะทำการเข้าศูนย์ที่ศูนย์บริการ อย่างคันนี้รถมิตซูก็เข้าศูนย์มิตซูเลยนะครับ เพื่อความสบายใจของท่าน แล้วก็เราจะมีบริการรับประกันเครื่องกล่องเกียร์หลังการขาย หนึ่ง ปีด้วย เพราะว่าเราจะต้อง make sure ของตัวทางเต็นท์เราด้วยนะครับ ว่ารถต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ก่อนส่งมอบด้วยนะครับ เพราะเราต้องรับประกันให้ท่านถึงหนึ่งปีนะครับ ยังไงก็วันนี้ฝากเต็นท์รถ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับ สังเกตง่ายๆเลย อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนปินเลยนะครับ ถ้ามาจากในเมืองก็ผ่านอ่าพาราอิซูซุแสงชัยมอเตอร์มานะครับ จะอยู่ฝั่งขวามือ ถ้ามาจากนอกเมืองก็จะ อ่าเข้ามาเซ็นทรัลเฟสผ่าน เข้ามาตรงสี่แยกสารเด็ก เลยโรงโรงเรียนดารา เลยลงอ่าโรงพยาบาลแมคคอมิก แล้วก็เจอสี่แยกเรือนปิ้นเลยมานิดเดียวครับเต็นท์เราจะอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ ยังไงเรามีรถมากมายนะครับ กว่าร้อยคันมาให้ท่านเลือก ก็สนใจรถคันไหนก็ทักแชทมาถามได้นะครับสำหรับวันนี้ฝากตัวมิราจไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ